มันเข้าวันจะเด็ก ก็สวัสดีทุกคนด้วย นะ กับอัปเดตล่าสุดของ Dragon Adventure ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันนานก็ขออภัยจริงเนื่องจากพี่นั้น ไม่ใช่ว่าไม่ว่างหรอกคือ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะ ซึ่งพอมันอัปเดตมาก็เป็นช่วง coming soon เราก็ต้องรอไปเกือบ1สัปดาห์เต็ม ก็รอกันนานขออภัยจริง ซึ่งวันนี้พี่มาอัดวันที่2ของอีเวนท์ที่เริ่มขึ้นนั่นเองเนาะก็คือพี่ก็ทำสิ่งหนึ่งที่มันอุบาทอยู่ก็คือทางด้านของ การ ทำไข่121ฟองนั่นเองเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาก มากเลย ซึ่งวันนี้เว้ยพี่จะมาบอกว่าเพิ่งไปโหลดขอโทษ รอแป๊บหนึ่งโอเค ก็วันนี้เว้ยพี่จะมาบอกว่าแต่ละจุดในแบบนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการไปที่ง่ายที่สุด และน่าจะจำทางได้ง่ายที่สุดคืออะไร แล้วพี่ก็จะรีวิวทุกอย่างเลย ไม่รวมน้ำยานะ เพราะว่าน้ำยาธาตุพี่ว่าจะพี่จะไปซื้อพี่ว่าจะซื้อหลังจากที่ทำ challenge เสร็จเลยเนาะอันนี้ก็อ่ะมาจาก shop อันนี้ก็ดีกว่า shop event เนาะ <coughs> เข้าไป ก็ shop event ก็มีประมาณนี้อันนี้เนาะก็มีไข่นะ มีทั้งกับกระเป๋าแล้วก็เกราะพี่แนะนำนะในนี้ให้ซื้อเกราะไปก่อน แล้วเข้ามาซื้อของพวกนี้ทีหลังนะ ซึ่งพี่ไม่ไปรีวิวนะของพวกนี้ไปเดี๋ยว เราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่า จุดต่อมาคือทางด้านของจุดขายแร่นี่เนาะสำหรับคนที่ไม่ดูคลิปนี้ก็บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะพี่ดูเอาจุดขายแร่นะ ก็เราก็ต้องมานั่งแก้ puzzle เหมือนAmong Us อะ ก็ต้องมานั่งแก้อย่างนี้ไงแก้แป๊บเดียวไม่นานหรอกก็แค่เอาเมาส์ไปชี้ๆนะ แล้วเราก็จะเอาแร่มาใส่ได้ ซึ่งการทำหนึ่งครั้งก็จะได้รับแร่เดี๋ยวนะแบบนี้พี่ ไอคอนอะไรบ้างโอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับมันก็ไม่ได้เยอะหรอกเดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิวทุกจุดเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากตรงนี้นี่เลยว่าตรงกลางนี้สำหรับคนที่สงสัย ตรงนี้คือการอัปเกรดของไข่อันนี้เนาะซึ่ง จะเป็นอะไรที่ดูบ้องหน่อยแต่ก็ได้นะซึ่งมันจะไข่จาก การที่เราไปซื้อในนั้นก็ได้ หรือว่าหาจากโลกก็ได้อันนี้เนาะ นี่แบบนี้เลยนะ ซึ่งเราก็สามารถเอามาอัปเกรดตรงนี้ได้ในราคา150ซึ่ง มันมีที่ที่คุ้มกว่านั้นอีกเดี๋ยวพี่พาไป ก็เนาะเดี๋ยวพาไป ก็วิธีการของเกมนี้ก็คือการใช้ ให้มังกรมันเผานั่นเองเนาะแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นฐานะของ เนี่ยที่ทุกคนเห็นเลยนะ แล้วก็ระวังบั๊กด้วยแล้วกันนะซึ่งบั๊กเกมนี้หวานมาก พี่ไม่รู้ว่าพี่หน่วงอะไรนะดูจาก frame rate ได้เลย ก็เมื่อเรามาตรงนี้ใช่ไหม มันจะมี2ทางก็คือทางลงไปด้านล่างกับทางที่มาทางนี้ ซึ่งทางนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวทีละทางดีกว่า ทางนี้ก็คือทางที่พี่ต้องบอกเลยว่า จะเป็นการ buff 2นั่นเองเนาะ ซึ่งเดี๋ยวพี่พาไปแบบเร็วๆเลยดีกว่าเนาะขุดไปเลยนะ ตรงไปเลย ไม่ต้องกลัว แต่บางทีก็ต้องไปเอากระต่ายเลยว่าชิบหายขุดยากว่ะ มา มานี่มา แหลกแหลกแหลก อ๋อแหลก เรื่องใครมีสีลีเจนก็ระวังหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะแหลกหน่อยนะ ก็เนาะให้ขุดไปให้ขุดตรงไปเลยนะ ซึ่งขุดตรงไปแล้วก็เราก็จะมีโอกาสเจอไข่นะ ซึ่งไข่ตอนแรกจะไม่ unlock นะ นี่เดี๋ยวพี่ พาดูไปทีละอันเลย ก็ เดี๋ยวกดให้ดูเลยว่า ตอนแรกไข่อันนี้นะจะไม่ unlock ตัวใหม่อันนี้เนาะนี่ตอนที่เห็นเลยนะจะไม่ unlock ตัวใหม่ ซึ่งต้องเอาไปอัปเกรดก่อนคือการเอาไปอัปเกรดเนี่ยก็อยู่ตรงที่พี่บอกเลยตรงจุดเดียวกันเลยแต่ ก็ก่อนที่พี่จะพาไปจุดที่มันกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปอีกทางนึง ที่มันมีของติด จะเป็นมินิเกมให้ เล่นนั่นเองนะโอ้ยน้ำมูกไหล ก็จะเป็นมินิเกมมาให้เล่นนั่นเองเนาะเดี๋ยวพาไปเลยแบบเร็วๆนะ ซึ่งการขุดแร่ก็มามีประมาณนี้ซึ่งเราก็เอาไปขายได้อันนี้เนาะ ซึ่งพี่ยังไม่ได้มาหาแบบจริงจังกันนี่เนาะก็อันนี้คือมาหาแบบผ่านๆไปก่อนเพื่อให้มัน ทำคลิปมันเองเนาะก็เดี๋ยวพี่พาไปเลยนะ เพื่อให้มันเร็วที่สุดที่จะเร็วไปได้นี่เนาะ ผ่านที่ทุกคนเห็นแหละตัวมันใหญ่อะ ก็ มันก็จะขุดมาทางนี้ใช่ไหมให้เราหันซ้ายหันมาด้านซ้ายเนี่ยแล้วขุดไปด้านซ้ายเลยนะ เมื่อเรามาถึงจุดตรงนี้ใช่ไหมสมมติอ่ะเราผ่านตรงนั้นจุดแรกมาแล้วแล้วก็มาตรงจุดที่สองใช่ไหมล่ะ แล้วก็หันด้านซ้ายเลยนะ หรือเอาวิธีที่ไวกว่านั้นก็คือพี่จะทำการทำอย่างนี้นะ แต่ละคนที่อยากหาจุดเร็วๆก็เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะรอบหนึ่ง ซึ่ง และนี่คือพี่พามารีวิวเลยนะทีเดียวนี่มันจะมีจุดตรงนี้อยู่เห็นนะ เปิดช่องก่อนแล้วกันทางนั้นนะ ไปได้ก็เปิดช่องไปเลยนะก็พี่แนะนำ ขออภัยกับเรื่องเสียงจริงๆก็เจ็บ จมูกเพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะนี่มาดูกัน ก็อยู่ตรงนี้กันเองเนาะ ก็ต้องคุยกับ NPC กันนะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะทำการปิดมังกรของเราไปด้วยนี่เนาะคุยกับ NPC ตัวนี้แล้วมันจะทำให้ทำการเล่นมินิเกมมันเองเนาะ มันก็จะมีมินิเกมให้เรากดจุดนั่นเองนะตรงเป้านะตรงนั้นบนให้มันตรงเป้า นี่เลยนะ ปั๊บที่เราจะได้ เกมนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปแล้วกันรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่นานไม่นานนะ มา reset ตัวเลย ก็ buff อันนี้จะเป็นการ buff การได้พวกไอ้นั่นมันดีคูณ2อันนี้นะจากการผลิตไอ้ตรงนี้อันนี้เนาะซึ่งเราก็ต้องมาแก้ทุกครั้งเลยบ่อยมาก ซึ่งทำทุกครั้งก็ต้องมาแก้ทุกครั้ง อันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องอันนี้เลยนะ ก็ต้องแก้บ่อยหน่อยแต่ก็ต้องยอมนะนี่พอเรากดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้ ซึ่งมันก็จะ random ด้วยนะว่าเราจะได้อะไรบ้าง มันไม่ได้ว่าได้แต่ไอ้จิมมันนี้นะ มันจะ random มาให้เห็นไหมมันจะ random อย่างอื่นมาให้อย่างก้อนหินอย่างถ่านแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เปลือกหอยแล้วกัน นะมันก็จะ random มาให้ ซึ่งถ้าขายปกติมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะบางที มันจะเป็นการคูณ2ซึ่งพี่ก็บอกได้เลยว่าสุดเด็ด เดี๋ยวเราเอาพึ่งไปดีกว่าเนาะตัวมันใหญ่ไอ้ตัวมันเล็ก ไป เมื่อเรามาถึงตรงนี้ แล้วก็ลงไปเลย ลงไปจุดเดิมนะ เมื่อกี้เราไปทางนี้ใช่ไหม ต่อมาพี่จะพาไปทางที่มัน ได้ของต่อก็คือคานลงมาตรงนี้ระวังมอนตีด้วยสำหรับคนที่มังกรตัวใหญ่นะมันก็ตีแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเราเราก็ตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดของมันนั่นเองเนาะ ซึ่งมันก็จะแฟร์ๆหน่อยอันนี้ แล้วก็กดตรงไปเลยอันนี้เนาะ ซึ่งในเกมนี้ก็จะมี buff ทั้งหมดน่าจะประมาณ3 buff แต่ที่เห็นนะก็จะมี แค่2 buff เองมั้งนั่นก็คือคนเร็วแล้วก็ทางด้านของ อันนี้นะเมื่อเรามาตรงนี้ใช่ไหมนี่เรามาโผล่ตรงนี้ หันซ้ายเราจะเจออะไรก็ไม่รู้ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่มันคือเทียบเกรดแบบราคาถูกลงคือมันลดมา50นั่นเองเนาะ ซึ่งมันจะดีกว่าอันด้านบนนะเพราะว่าอันด้านบนมันราคาแพงกว่าแต่อันด้านล่างมันจะถูกกว่า นะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อมันหรอกเนาะมันเป็นที่ฟักไข่เร็วขึ้น ซึ่งไร้ประโยชน์ ซึ่งพี่ไม่แนะนำให้ซื้อนั่นเองเนาะ กูไม่รู้ว่าใครได้ยินเสียงรถบ้างหรือเปล่านะ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่เราขุดตรงนี้ไปใช่ไหมเราก็บินกลับมาทางเดิมก็ ตรงมาเลย ตรงมาเลย พี่อาจจะไม่ได้ซื้อไข่ให้ดูนะเพราะว่า จากสภาพแล้วน่าจะไม่ทันจริงๆนะเพราะว่าดูก็ไม่ดีด้วย อาจจะซื้ออาจจะอัปเกรดไข่ดูแล้วกันถ้า เซลล์รอบนี้แล้วไออันนี้มันพอนะ เดี๋ยวเก็บแร่ไปด้วยระหว่างทางนะซึ่งเดี๋ยวคลิปมันก็จะยืดเยื้อด้วยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นซึ่งตัวนี้กูก็ยืดคลิปสักเกือบ20 นาทีนะแต่คลิปนี้ก็อาจจะไม่ตัดเยอะอันนี้เนาะใช้คลิปเป็นประกอบไปเฉยๆแล้วจบ ต่อมาก็คือทางนี้อันนี้เนาะนี่เมื่อเราบินมาจากตรงเมื่อกี้มันก็จะมีทางแยกขึ้นบนล่างแต่แนะนำให้หันมาตรงนี้มันก็จะมีป้ายแปะเลยว่าตรงนี้มันมีอะไรอยู่อันนี้เนาะ ให้เราทำการมาตรงนี้เลย กดไปเลย ตกไปเลยแบบนี้นะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ทำการลงมาด้านล่างนะ แล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้เหมือนเดิม ซึ่งมันจะให้จำสีนะว่าแต่ละสีเป็นสียังไงอันนี้เนาะก็มีสีแดง อันนี้ไม่รู้สีเหลืองหรือสีส้มสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง สายตานะ เห็นปะ ง่าย ถ้าดวงดีหน่อยก็กดจุดสีเดิมนะ ก็ง่ายดีสำหรับผีนะ บางที แล้วคนความจำสั้นแบบผีก็ บ่อยหน่อย ซึ่งมันก็จะได้บัฟขุดเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้จะได้บัฟขุดเร็วขึ้นนะ ซึ่งพี่เขาบอกเลยว่าบัฟนี้ถือว่าคุ้มมากๆกันเองเนาะนี่แบบนี้เลย แล้วก็การรีเหมืองหนึ่งครั้งเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงไม่นั้นก็20นาทีไม่นั้นก็1ชั่วโมงนะซึ่งอันนี้พี่ไม่รู้ซึ่งพี่ไม่สามารถระบุได้เหมือนกันเพราะว่า ครั้งนี้เวลาไม่เคยซ้ำกันสักครั้งเลยแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะตอนครึ่งชั่วโมงละมั้ง น่าจะสภาพนะซึ่งพี่ไม่รู้เหมือนกัน นั่นมันก็จะขุดเร็วขึ้นถึง2เท่าอันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากต่อมาคือทางด้านของแร่อันนี้นะแร่ก็จะมีทั้งหมด3ชนิด ชนิดแรกก็จะเป็นชนิดแบบที่เราเห็นเลยนะที่พี่ขุดไปก็คือชนิดปกติแต่ชนิดที่2ก็เป็นแร่สีเขียวเลยที่มันจะเห็นแบบมีอะไรออกมาชนิดที่3ก็คือแร่ที่เป็นไข่อันนี้เนาะแบบนี้เลยนะขุดแล้วจะได้ไข่แต่ถ้าเราไข่เต็มปุ๊บมันจะทำการขุดและจะได้แร่ปกติเพราะปกติมันก็ขุดได้อย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้เนาะ ก็มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะ เนี่ยมันก็จะมีเพชร ออกมาอยู่ซึ่งมันจะได้3 หรือ 5นี่เนาะสลับไอ้สีเขียวอันนี้เนาะพี่ไม่รู้เรียกอะไร นะ แล้วก็มานั่งขุดอย่างเงี้ยอันนี้เนาะก็ แล้วก็จะได้มาแล้วก็ไปแปรรูปมันเองเนาะ สำหรับ การแปรรูปแต่ละครั้งนี่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างอันนี้เนาะถ้าของเต็มไอ้อันนี้มันเต็มพี่ไม่รู้ว่ามันจะแปรรูปได้ของซ้ำหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปงงๆหนึ่งคลิปเลยนะ เหมือนเดิม ก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรยากหรอกจริงๆถ้าสำหรับคนที่จะแบบทำอะไรอย่างนี้นะ สำหรับคนที่อยากกลับบ้านไวๆก็พี่จะมีเทคนิคให้นะแบบอยากกลับบ้านไวๆทำยังไงจะทำให้ดูวันนี้นะ ก็แค่เราทำการกดรีเซ็ตตัวนี่เนาะ มันก็กลับมาตรงนี้แหละ แล้วก็ก่อนจะขายไอ ของ อีเวนต์เนี่ยก็พี่แนะนำให้มาตรงนี้นะให้มาแปลก่อนที่จะแปลรูปมาตรงนี้ก่อน เพื่อทำการ ชิบหายมือติด <laughs> แบบนึง ขอโทษมองเห็นกันไหมนะ ให้ทำการมาที่เดิมก่อนแล้วก็ให้ทำการไป ยังไงวะ ให้ทำการมาตรงนี้นะ ให้ทำการคุยกับ NPC เพื่อเล่นมินิเกมอันนี้เนาะ ซึ่ง cooldown มันจะอยู่ที่5 นาทีนะรวมๆแล้ว นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็เล่นมินิเกมไม่เสร็จนะ แล้วมันจะได้ gem เยอะมากเลยถ้าเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำการเอาไป ขายนะ ซึ่งพี่ไม่รู้ค่าเงินมันเรียกอะไรนะก็ช่างมันกูจะเรียกว่าเป็น gem แล้วกันนะ เนี่ยหลังจากเราเสร็จปุ๊บแล้วกด reset ตัวกลับ แล้วคุยกับ NPC มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แล้วก็ มาตรงนี้นะ เมื่อขายมันเดี๋ยวพี่จะอัปเกรดไข่ให้ดูแล้วกันว่าอัปเกรดเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่ง พี่จะไม่อัปเกรดด้านบนนะพี่จะอัปเกรดด้านล่างซึ่งมันไม่ต่างกันหรอกค่าอัปเกรดเสร็จนั่นเองเนาะ ก็รอแป๊บนึงไม่นานหรอกมั้ง ใครมาวะ ก็ นะรอมันออกมาปั๊บ ถ้าเงินพอนี่ถ้ามันพอจริงๆเดี๋ยวเราไปลงไปด้านล่างกันดีกว่าไปเร็วๆเลยเดี๋ยวมันไม่ทันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยืดก็เดี๋ยวพี่ก็รีบลงไปเลยว่ะ เพื่อให้เร็วที่สุดนั่นเองเนาะถ้าเป็นไปได้นะ ก็ระวังบั๊กตก map กันด้วยแล้วกันซึ่งพี่เตือนไว้ก่อนนะมันเป็นบ่อยมากบั๊กตก map นั่นเองเนาะ ก็ให้วิ่งตามมาเลยนะวิ่งตามทางที่เราเคยมานี่เนาะก็ตามมาตรงนี้ แป๊บเดียวเองเนาะก็ทำแป๊บเดียวแล้วก็ได้ของละซึ่งทางที่มันก็จะเชื่อมต่อกันนั่นเองเนาะ ซึ่งมันก็จะง่ายอันนี้เนาะซึ่งทางที่เหลือเนี่ยมันจะมีอะไรไหมไม่มีหรอก ก็เนาะเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วก็กดอัพกีไปเลย นะ เอาไข่ไม่โหลด ก็กดอัพกีไปเลยนะ ซึ่งมันจะกลายเป็นไข่อีกแบบหนึ่งเห็นไหม ทีนี้หมายถึงการเปรียบเทียบละ ไข่แบบปกติ ไข่แบบปกตินะที่เราเห็นกันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะไม่มี ตัวใหม่มาแต่ถ้าเป็นไข่แบบนี้ ก็จะมีตัวใหม่มาซึ่งการ drop ไม่น่าเกลียดมากก็ มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ น้อยหน่อยแต่ก็ แต่ละคนที่ได้ความรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะใครดูจบก็อาจจะรู้เรื่องแล้วก็อาจจะทำเป็นนั่นเองนะ ส่วนกระต่ายเราแจกหลังอีเวนต์แล้วกันก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แหละ ก็ไปละบาย